แม่ตั๊กเล่าเรื่อง วันนี้ขอเสนอเรื่อง ผู้หญิงกินผัว น้ำมนต์หญิงสาวสวยที่มีไฝในที่ลับ ไฝที่ทำให้แม่ของเธอหนักใจ ตั้งแต่แรกคลอดมาแล้ว เพราะตามตำราเขาบอกเอาไว้ว่า คนที่มีไฝตรงนี้จะมีดวงกินผัว มีผัวกี่คนกี่คนก็ตายหมด ดังนั้นแม่ของน้ำมนต์จึงห้ามไม่ให้เธอมีแฟน จนอายุ ยี่สิบหก ปี ที่สาวๆในหมู่บ้านมักจะแต่งงานจนมีลูกกันไปหมดแล้ว นี่ แม่มณี ลูกสาวแม่มณีก็สวยนะ ทำไมยังไม่แต่งงานอีกล่ะ มันชอบอยู่เป็นโสดนะพี่ ก็ให้มันอยู่ไปแบบนี้แหละ มันอยากเป็นโสดก็ปล่อยให้มันเป็นไป ไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอก เราเองก็ใช่ว่าจะอยู่ค้ำฟ้านะแม่มณี จะอยู่ดูแลลูกได้อีกสักกี่ปีก็ไม่รู้ ถ้ามันไม่หาเราก็หาให้มันสิ มันอยู่กับฉันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นมากกว่านะพี่ หมายความว่าอย่างไงวะ อยู่กับพ่อแม่แล้วจะเป็นประโยชน์มากกว่ามีลูกมีผัวน่ะ ไม่มีอะไรหรอก ฉันก็พูดจาไร้สาระไปอย่างนั้นเองแหละ ขอตัวก่อนนะ มีงานบ้านให้ทำอีกตั้งเยอะแยะ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง พวกเราก็สงสัยกันไม่ใช่ฉันแค่คนเดียวหรอกนะ ฉันก็เหมือนเป็นตัวแทนของหมู่บ้านมาถาม ตั้งแต่นางน้ำมนต์มันเรียนจบมา แกก็ยังไม่ให้มันออกไปทำงานเลยนะ ไม่สงสารลูกเลย เอาล่ะเอาล่ะ ในเมื่ออยากจะรู้กันนัก ฉันก็จะบอก ฉันไม่อยากให้นางมนต์มันมีแฟน เอ้า มีแล้วจะเป็นยังไงล่ะ ฮะ มีแฟนก็ไม่เห็นแปลก จะห่วงลูกสาวเอาไว้ทำไมล่ะ เดี๋ยวก็เป็นสาวเทื้อขายไม่ออก ต่อไปอ่ะ เมื่อเราตายไปลูกเราจะอยู่ยังไง เอาละจ้ะ เอาละจ้ะ ฉันจะพยายามเก็บไปคิดใหม่ดูอีกทีนะ ขอบใจมากนะพี่พยอมที่มาบอกฉันน่ะ แม้ว่าจะพยายามป้องกันอย่างที่สุดแล้ว แต่ก็ไม่อาจฝืนโชคชะตาได้ เมื่อบ้านของเธอเกิดพังและต้องซ่อม มีช่างหนุ่มคนหนึ่งมาทำงานให้เขาเห็นลูกสาวเธอก็ตกหลุมรักในทันที ชายหนุ่มจึงพยายามสานสัมพันธ์กับน้ำมนต์เข้า คุณชื่ออะไรนะครับ ชื่อมนค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ชื่ออะไรเหรอ พี่ชื่อเจดนะครับ พี่ขอไลน์ของน้องน้ำมนต์ไว้ได้ไหมครับ เราจะได้คุยกันวันอื่นด้วย ได้สิคะ ทำไมจะให้ไม่ได้ล่ะ ทั้งคู่แอบขอไลน์กัน ขอเบอร์โทรศัพท์กัน หญิงสาวเองก็เหงามาก จึงติดต่อกับเขาอย่างง่ายดาย จนกระทั่งความรักสุกงอมจึงมาบอกแม่ แม่คะ หนูจะแต่งงาน อะไรนะ แต่งงาน แกจะบ้าหรือยังไง แกจะไปแต่งกับใคร ก็แต่งกับพี่เจต เจตไหนแม่ไม่เคยได้ยิน แม่จำช่างที่มาซ่อมบ้านเราได้ไหมจ๊ะ เมื่อสามเดือนที่แล้วเขาชื่อเจต แล้วตอนนี้เขาก็เป็นคนรักของมน จำได้ คนหล่อๆเป็นลูกวิศวกรที่เขาส่งมาซ่อมบ้านให้เรา แต่แกจะไปรักกับเขาได้อย่างไงแม่งงไปหมดแล้ว เราแอบคบกันมาสักระยะแล้วล่ะค่ะ อะไรของแกเนี่ย ไปแอบคบหากันตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ยอมบอกแม่ แม่เคยบอกกับแกแล้วใช่ไหมว่าไม่อยากให้แกมีแฟน แม่คะ หนูโตแล้วนะคะ เรียนจบแล้วแม่ก็ไม่ให้ไปทำงาน โตมากขนาดนี้แล้วแม่ก็ยังไม่ให้มีแฟน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย หนูไม่เข้าใจเลย ลูกบ้านอื่นไม่เห็นจะต้องโดนบังคับขนาดนี้เลยนะคะ หนูรักเขา เขาก็รักหนู เราอยากจะแต่งงานกันนะคะแม่ ใจอยากจะห้าม แต่เมื่อเห็นน้ำตาของลูกสาวแล้วมณีก็ใจอ่อน ตอนนี้เธอเองก็กำลังสับสนว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่มันถูกหรือไม่ กลัวว่าตัวเองจะหลงงมงายทำให้ลูกพลาดโอกาสได้เจอกับผู้ชายดีๆ ลองดูสักครั้ง มันอาจจะไม่มีดวงกินผัวอย่างที่เธอคิดก็ได้ เมื่อคิดอย่างนั้นแล้วมณีจึงยอมตกลงให้ลูกสาวแต่งงานกับเจต ไม่นานน้ำมนต์ก็แต่งงานกับเจต ชีวิตคู่ดีมาก เธอทำงานบ้าน ดูแลบ้านช่อง สามีเองได้เงินมาก็ให้เธอเก็บหมดทุกบาททุกสตางค์ ทำให้มณีสบายใจมากที่เห็นลูกสาวมีความสุข เป็นยังไงล่ะแม่มณี อยู่คนเดียวหรือวันนี้น่ะ ใช่จ้ะ ตั้งแต่ลูกสาวฉันแต่งงานไปฉันก็อยู่คนเดียว แต่ก็มีความสุขดีไปตามประสา แล้วเป็นยังไงล่ะ ลูกแต่งงานออกไป เหงาอย่างที่กลัวเอาไว้จนหวงลูกสาวเอาไว้คาบ้านไหมล่ะ ไม่เหงาไม่เหงา ลูกสาวโทรมาทุกวัน ดีกว่าที่ฉันคิดไว้มาก รู้แบบนี้ฉันคงให้มันแต่งงานมีแฟนไปนานแล้ว เออ ก็ดีแล้วล่ะ เราจะได้ตายตาหลับว่าลูกเรามีคนดูแล ดีกว่าให้มันเป็นสาวเทื้ออยู่ตัวคนเดียว แก่ไปใครจะดูแลล่ะจริงไหม ขอบใจนะพี่พยอมที่มาช่วยเตือนสติฉัน เออ ฉันก็หวังดีไม่ได้เป็นป้าข้างบ้านที่ช่างนินทาอะไรหรอกนะ เห็นอะไรไม่ถูกไม่ควรก็มาเตือนมาห้ามเท่านั้นแหละ นางมนเองฉันก็เห็นมันมาแต่เล็กแต่น้อย ไม่ใช่ลูกก็เหมือนลูกแหละนะ ขอบใจจ้ะพี่พยอม ชีวิตคู่ของมนกับเจดดีมาก แต่เพียงสามเดือนก็ต้องพบกับฝันร้าย เมื่อช่างเจดออกไปทำงาน ขณะกำลังทำงานวันหนึ่ง เขาก็โดนก้อนหินตกลงมา โดนหัวเสียชีวิตคาที่ หญิงสาวรับโทรศัพท์ ขณะข้ามถนนมาถึงบ้าน ฮัลโหลค่ะ ใช่ภรรยาคุณเจตหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้วนะครับ ผมเป็นกู้ภัย อะอะไรนะคะ พี่เจตสามีของฉันเสียชีวิตแล้วอย่างนั้นเหรอคะ ไม่จริงอะ ไม่จริง หญิงสาวแทบล้มทั้งยืน กำโทรศัพท์จนมือสั่นระริก มณีเห็นเข้าก็วิ่งมาหา เกิดอะไรขึ้นลูก มณี แม่ พี่เฉดตายแล้ว พี่เฉดตายแล้วจ้ะแม่ อะไรนะ เจดตายแล้วอย่างนั้นเหรอ แม่ <laughs> ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วยนะแม่ หนูคิดอะไรไม่ออก พี่เฉดตายแล้ว สองแม่ลูกรีบไปที่โรงพยาบาล หญิงสาวแทบจะขาดใจตาย เมื่อเห็นร่างของสามี เธอกับแม่ช่วยกันจัดงานศพให้เจดเป็นครั้งสุดท้ายอย่างสมเกียรติ น้ำมนต์ร้องไห้ทุกวันเป็นเวลาสามเดือน เธอจึงตั้งหลักใหม่ ขอแม่ออกไปทำงานนอกบ้าน แต่ก็ยังไม่คิดว่าการที่สามีตายจะเกี่ยวกับดวงกินผัวของเธอ แต่สำหรับมณีไม่สบายใจอย่างมาก ครึ่งปีต่อมา เมื่อจิตใจได้รับการเยียวยาแล้ว น้ำมนต์จึงพบรักใหม่กับนักบินคนหนึ่ง มณีไม่สบายใจ แต่ก็ยอมยกลูกสาวให้ เพราะอยากให้มีคนมาดูแลจิตใจของลูกสาว ชีวิตคู่ครั้งที่สองของมณีก็มีความสุขดี มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวกับสามี ที่รัก รอบนี้ผมมีบินยุโรป คุณจะไปกับผมด้วยไหม ไปไม่ได้เลยค่ะที่รัก งานยุ่งมาก ช่วงนี้งานเยอะมากเลยค่ะ ไม่เป็นไร ผมไปบ่อยๆ เดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยไปบินด้วยกัน ค่ะ คราวหน้าเราไปด้วยกันนะคะ หญิงสาวโบกมือลา แต่เงาหัวสามีที่เห็นแวบๆ ว่าหัวขาดไปทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ ที่รักคะ ว่าไงจ๊ะ ให้คนอื่นไปแทนได้ไหมคะ ไม่ได้หรอกจ้า เขาเซตคิวไว้แล้ว มีอะไรหรือเปล่า เออ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เธอมองจ้องไปที่เงาของเขา แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรให้เขาใจเสีย พอมองอีกครั้งก็เห็นว่ามันปกติดี จึงไม่อยากพูดให้เขาไม่สบายใจ สมภพสามีใหม่ของเธอออกเดินทาง หญิงสาวโล่งใจที่เขาถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ จนถึงวันกำหนดกลับ เธอนอนไม่หลับ กลัวว่าจะได้รับข่าวร้ายทางโทรศัพท์จากใครอีก สักพักโทรศัพท์ก็ดังขึ้น พอได้ยินว่าเขามาถึงสนามบินที่ประเทศไทยแล้วก็เบาใจ ยอมกลับไปทำงานได้ สักพักก็มีโทรศัพท์เข้ามา เป็นสายจากกู้ภัยอีกครั้ง และบอกว่าสามีของเธอโดนรถสิบล้อทับขณะกำลังข้ามถนน อะไรนะคะ คุณพูดใหม่สิ สามีของฉันนะหรือคะโดนรถชน ใช่ครับ สามีของคุณเสียชีวิตแล้ว หญิงสาวแทบล้มทั้งยืน คราวนี้นางมณีจึงต้องบอกลูกสาวตามตรง ที่แม่ไม่ยอมให้แกออกไปทำงาน และไม่ยอมให้แกแต่งงาน มันมีเหตุผล เหตุผลอะไรล่ะคะแม่ มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตหนูกันแน่ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แกมีดวงกินผัว แม่ว่าอะไรนะ ดวงกินผัวเหรอ ใช่ ตั้งแต่เกิดมาแล้วล่ะ แม่เห็นว่าแกมีไฝในที่ลับ โบราณเขาว่าเอาไว้ว่า มันเป็นดวงกินผัว ตอนแรก แม่ก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกนะ เพราะว่าเห็นแกก็แต่งงานมีความสุขดี แต่นี่ผัวแกตายไปสองคนแล้วทำให้แม่อดคิดไม่ได้ ว่ามันอาจจะเป็นความจริงก็ได้ แม่ ทำไมแม่ไม่ยอมบอกเรื่องนี้อ่ะ ถ้าแม่บอก น้ำมนต์อาจจะไม่ยอมแต่งงานก็ได้ ก็นี่แหละ เหตุผลที่แม่ห้ามแกไม่ออกไปทำงานและไม่ให้แต่งงาน แม่ก็กลัวว่าแกจะมีดวงกินผัวจริงๆ ตอนนี้หนูไม่กล้าแต่งงานกับใครแล้วล่ะค่ะแม่ นับจากวันนั้นหญิงสาวก็ปิดตายหัวใจ จนเวลาผ่านไปห้าปี จึงมีผู้ชายที่ทำให้เธอไขว้เขวได้ คนนั้นชื่อพี่ไทย เป็นเจ้าของสวนข้าวโพด เขาตามจีบเธอมานานมากแล้ว แต่หญิงสาวก็ไม่ยอมใจอ่อน ผมรักคุณมากนะ คุณเองก็ไม่มีใคร ทำไมคุณไม่ยอมเปิดโอกาสให้ผมสักทีล่ะ คุณอย่ายุ่งกับฉันเลยนะคะ คุณพี่ไทย ฉันว่ามันจะปลอดภัยกับคุณมากกว่า หมายความว่ายังไงอ่ะ ฉันบอกความจริงให้ก็ได้ ฉันมีสามีมาแล้วสองคน แล้วทุกคนก็ตายหมด ฉันมันมีดวงกินผัว ถ้าคุณไม่อยากตาย ก็ไม่ต้องมาจีบฉัน ถ้าคุณเป็นผัวคนที่สามของฉัน คุณอาจจะตายก็ได้ ผมไม่กลัวหรอกนะ เรื่องแบบนี้สำหรับผมแล้วมันเรื่องเหลวไหล แต่ผัวฉันตายมาสองคนแล้วนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อบ้างล่ะ ถ้าจะตายก็ให้มันตายเลย ถ้าได้แต่งงานกับคุณแล้วตายผมก็ตายตาหลับ นี่คุณจะบ้าหรือไงคุณพิไทย กล้าเอาชีวิตมาเสี่ยงกับผู้หญิงธรรมดาอย่างฉันเหรอ ถ้าคุณไม่ว่าอะไร ผมจะให้ผู้ใหญ่ไปสู่ขอคุณกับแม่คุณโดยเร็วที่สุด ชายหนุ่มแสดงความจริงใจออกมา เขาไปสู่ขอเธอ แม่ของเธอกับน้ำมนต์พยายามบอกเขาแล้ว แต่เขาไม่กลัว และไม่เชื่อเรื่องที่พวกเธอกลัวกันด้วย ที่สุดแล้วน้ำมนต์ก็ได้แต่งงานกับเขา แต่ก็อยู่กันอย่างหวาดระแวง หัวใจของเธอเต้นแรงทุกครั้งที่เขาออกไปนอกบ้าน เธอจึงคอยเช็คโทรศัพท์โทรตามเขาทุกชั่วโมง ที่รัก ไม่ต้องโทรมาขนาดนั้นก็ได้ ผมยังไม่ตาย ผมสบายดี ฉันกลัวค่ะ ฉันกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก ถ้าคุณตายไปอีกคน ฉันคงเป็นโสดตลอดชีวิต ผมสัญญาว่าผมจะไม่ยอมตายจนกว่าเราจะแก่ ดีไหม หญิงสาวหัวเราะขึ้นมา แต่ในใจระแวงตลอดเวลา แต่เขากับเธอก็อยู่กินด้วยกันมาเกินหนึ่งปีแล้ว และเขาก็ไม่ได้ตายจาก ทำให้เธอรู้สึกโล่งใจ ยอมปล่อยมีลูกกับเขา มณีเองก็โล่งใจมากที่ลูกสาวอยู่กับลูกเขยได้เกินหนึ่งปี สำหรับคนอื่นๆที่ผ่านมาอยู่ได้เพียงสามเดือนก็ตายจากกันแล้ว ค่อยยังชั่วหน่อยนะลูก แม่สบายใจขึ้นมากเลย สงสัยว่ามันจะเป็นเรื่องบังเอิญน่ะ ที่ผัวคนที่หนึ่งกับสองของแกตายไป บางทีมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุอย่างที่ว่าก็ได้ หนูก็คิดอย่างนั้นค่ะแม่ หญิงสาวบอกแล้วส่งยิ้มให้แม่ด้วยความโล่งใจ แต่ไม่ทันขาดคำ เธอก็ได้รับโทรศัพท์ หัวใจของเธอเต้นแรงมาก สสสวัสดีค่ะ คุณน้ำมนต์หรือเปล่าคะ จะใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ หญิงสาวเสียงสั่น ถามออกไปด้วยเสียงตะกุกตะกัก กลัวว่าปลายสายจะบอกว่าสามีของเธอได้เสียชีวิตลงอีกแล้ว ยินดีด้วยนะคะ สามีของคุณถูกลอตเตอรี่จากกองสลากของเรา หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท เขาให้ทางเราแจ้งมาทางคุณค่ะ จริงเหรอคะ นี่นี่คุณไม่ได้อำฉันใช่ไหม ใช่เหรอคะ หญิงสาวเสียงสั่นทำให้มณีหน้าซีดตกอกตกใจจนแทบจะเป็นลม เกิดอะไรขึ้นอีกอะมน แม่ใจไม่ดี แม่ พี่ไทย พี่ไทยถูกลอตเตอรี่ค่ะ ถูกลอตเตอรี่เองเหรอ ตกอกตกใจหมด เลขท้ายอะไรล่ะ สองตัวหรือสามตัว รางวัลที่หนึ่งอะแม่ ร้อยแปดสิบล้านบาท อะอะไรนะ สองแม่ลูกตกใจ และยิ่งชายหนุ่ม หอบเงินเข้ามา หญิงสาวก็หัวเราะออกมาทางน้ำตา ผมไม่ตายแล้วนะแม่ นอกจากไม่ตายแล้ว ยังมีแต่ความโชคดีอีกต่างหาก คราวนี้แม่ไม่ต้องกลัวแล้วนะ ว่าลูกสาวของแม่จะเป็นดวงกินผัว นี่มันดวงกินเงินชัดๆเลยนะครับ ที่รัก ฉันดีใจที่สุด ไม่ใช่ดีใจ ที่คุณถูกลอตเตอรี่มากมายขนาดนี้ แต่ฉันดีใจที่คุณไม่ตาย หญิงสาวโผล่เข้ากอดเขา หัวเราะออกมาทางน้ำตา ชายหนุ่มกอดตอบเธอและจูบดูดดื่ม คุณไม่ใช่ตัวซวย แต่คุณคือตัวนำโชคสำหรับผมที่รัก ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องผู้หญิงกินผัวค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบเรื่องนี้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ